ถ้าเรารับข้อมูลข่าวสาร หรือเรารับความรู้ ถ้าเรารับผิด ฐานที่ตั้งของจิตเราก็ผิดเหมือนกัน ถ้าเรารับถูกโดยสัมมาทิฏฐิ ฐานที่ตั้งของจิตก็ถูก ถ้ารับโดยความเห็นผิด ความเชื่อกับความจริงมันจึงต่างกัน บางคนก็ไปรับ ได้ยินได้ฟังมาจากผู้อื่นก็เชื่อ นั่นแหละจึงว่า ที่พระเจ้าเพิ่นว่า หลักการพิสูจน์ความจริงกับความเชื่อมันก็มีอยู่ คือว่านั่นแหละพื้นฐานของมันมีมาจากความบ่รู้ทั้งเบิด แต่ว่าถ้าเข้าไปรับฟังคำสอนธรรมะ หรือสิ่งที่เพิ่นอธิบายแล้วก็เอาประสบการณ์จริงในชีวิตจริงเปรียบเทียบกับสิ่งที่เพิ่นนำออกมาแสดง เฮาก็สิเห็นความแตกต่างของมันเองว่าการได้ยินได้ฟังนี่สุตตะ คือการได้ยินได้ฟังสุตตมยปัญญา ถ้าได้ยินได้ฟังถูกต้องตามความจริงแล้วมันก็เกิดกับความเห็นจริงตามความเป็นจริง ถ้าได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับสิ่งบ่เป็นความจริงถ้าเกิดความเชื่อไปแล้วฝังจิตฝังใจแน่นหนาแล้วถอนยากคือหยัง คือเฮาส่วนมากเกิดมาก็ได้รับได้ยินได้ฟังคือว่าให้เชื่อนั่นเองเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่ามีสิ่งที่ดลบันดาลให้เชื่อหลายๆอย่างที่ทุกๆคนได้กว่าสิถอนออกมาได้กว่าสิเห็นตามความจริงได้วิธีการที่สิขัดเกลาความเชื่อออกจากความจริงนี่โอ้มันหลายอย่างต้องฟังถ้าแม่นฟังธรรมะก็ต้องไปฟังธรรมะพระป่าพระผู้เพิ่นเคยมีประสบการณ์ในการเข้าป่าเข้าดง <coughs> แล้วเจ้าสินำเฉพาะความจริงออกมาแสดงหรือว่าถ้าเป็นพระเรียนจังซี่บางทีก็ใส่ความเห็นอันเป็นของบ่จริงแทรกซ้อนเข้ามาต่างกันแท้ๆเด้แต่ก็ยังดีอยู่ที่ว่ายังยังยังแสดงธรรมอันเป็นเค้าโครงของความจริงถ้าพระผู้เพิ่นที่เรียนทางปริยัติมาแล้วคันธาธุระพวกเรียนแล้วก็ออกมาสอนถ้าสอนเอาเฉพาะหรืออ่านหนังสือให้เฮาฟังเออมันก็พอฟังอยู่แล้วถ้าสอนแบบเอาความเห็นเจ้าของสอดแทรกเข้าไปใส่โดยเจ้าของก็บ่ได้พิสูจน์ความจริงนี่เป็นอันว่ามันจะไปเชื่อบุคคลบ่นี่บ่ได้เชื่อหลักกลางๆว่าทุกคนพยายามรับข้อมูลพื้นฐานให้มันมันตรงตามความเป็นจริง คนทางโลกนี่มันมีความเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลเด้ เชื่อว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จจังซี่ พระพรหมตะกี้บ่ทันได้มีดอกคำว่าพระเจ้า มีอยู่แต่ว่าคำว่าเทพเจ้าหรือพระพรหม นะเป็นผู้ดลบันดาลสุขมั่งทุกข์มั่ง ให้เจ็บให้ไข้ให้ป่วยมั่งหรือให้หายป่วยมั่งให้ได้ลูกหญิงให้ได้ลูกชายให้ร่ำรวยมียศถาบรรดาศักดิ์มั่ง เออให้ได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนามั่งตะกี้ว่าพระพรหม หรือเทพเจ้า ตะกี้มีความเสื่อมสั่นมันก็เลยฝังมาเท่าเดี๋ยวนี้แหละ ว่าเทพเจ้าองค์นั้นองค์นี้ดลบันดาลให้พระอินทร์ดลบันดาลให้ เออเลยไหลเข้าไปฮอดหมู่นาคดลบันดาลให้ผีสางนางไม้ ต่างๆดลบันดาลให้ ถ้ามันได้ฝังเข้ามาในความเชื่อแล้วโอ้ยมันถอนยาก นะจังว่าถ้าสิฟังธรรมหาฟังเฉพาะที่เพิ่นมีประสบการณ์โดยทางป่าป่าพร้อม เขาเจ้าสิสอนตรงๆสอนแบบ บ่อ้อมบ่ค้อมแล้วก็บ่ยกตัวอย่างอันอื่นๆที่ตัวเองบ่เป็นมาเปรียบเทียบเด้ เพิ่นสิยกตัวอย่างที่เพิ่นเป็นนั่นแหละออกมาเปรียบเทียบกับ พระสูตรออกมาเปรียบเทียบกับในหนังสือก็ดี สิ่งที่เพิ่นเป็นเองนั่นเด้ จึงบ่มีมีแต่กล่าวคำจริง แต่กล่าวคำจริงตรงนี้ ว่าหลายๆอย่าง <coughs> พื้นฐานหรือฐานที่ตั้งของจิตในความเชื่อ ฐานที่ตั้งของจิตในการกระทำมื้อนี้ ล้วนแล้วมาจากความเชื่อก่อนนั่นแหละ จากการได้ยินได้ฟังก่อน ซุมื้อนี้ ความจริง หรือธรรมะอันเป็นจริงหรือพื้นฐาน ที่การตั้งแต่เฮาเกิดมาตะกี้ก็ได้รับข้อมูลอยู่ว่า ให้เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญให้เชื่อเรื่องกรรมเชื่อเรื่องผลของกรรม ให้มีหิริมีความละอายต่อการกระทำอันบ่ดี ให้มีโอตตัปปะสะดุ้งกลัวย้านผลของการกระทำอยู่ซุมื้อนี้มันบ่มีแล้วเด้ คนทั้งหลายบ่ว่าเฒ่าบ่ว่าบ่เฒ่าเด้อนี่โอ้ย บ่มีความเคารพ ในคำสอนพุทธเจ้าแล้วบ่บ่มีแล้วก็บ่ศึกษา นะ นั่นแหละคือเฮาเห็นเห็นนั่นแหละ ถ้าบ่มีความเคารพบ่มีความกตัญญูแล้วเป็นอันว่าเบิดคุณค่าของคน บ่มีหิริบ่มีโอตตัปปะนั่นเองบ่มีความเกรงกลัวต่อบาปบ่สะดุ้งกลัวต่อบาป บ่มีความกตัญญูบ่รู้จักว่าอันใดมีคุณค่าบ่มีคุณค่าอันใดเป็นประโยชน์หรือบ่เป็นประโยชน์บ่รู้นั่นล่ะเบิดเบิดความเป็นคน คือเฮาเห็น เอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่หนึ่งเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่เอาความอยากได้ดังใจของเจ้าของเป็นใหญ่ คนเกิดมาด้วยความเห็นแก่ตัวคือว่าล่ะ เห็นแก่ตัว เขาเห็นอยู่บ่ล่ะบัด เขาบ่ได้มาเคารพนับถือความจริงหรือสิ่ง เขาบ่ได้เคารพนับถือเคารพนับถือนี่แปลว่า ยินดีกระทำตามเด้บูชา บูชาแปลว่ายินดีกระทำตามด้วยความเคารพนับถือ กระทำตามซุมื้อนี้เขาบ่บ่ได้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดอกเด้ บ่ได้บูชาบ่ทำตามแล้ว เขาเอามาเป็นเกมการเมืองก็เอาเอามาเป็นแนวหาเงินก็เอาเด้ เข้าใจว่าเป็นของหาเงินเข้าใจว่าเป็นของหาเสียงพอ บางแห่งบางพื้นที่ เอาพระสงฆ์องค์เจ้าเอาวัดว่าศาสนา บ่มีชื่อเสียงเด้มาเป็นฐานเสียงก็มีเด้ ว่าเพื่อรักษาคะแนนเสียงของตัวเอง หาวิธีกล่าวตู่ใส่ร้ายพระวัดนั้นวัดนี้ถ้าไล่ออกได้เจ้าก็สิได้คะแนนนั่นนี่ก็มีเด้ทั้งที่ที่มันบ่ได้เกี่ยวนั่นมันมีอยู่นี่แหละ ที่พวกเฮาเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ อยู่นี่ก็มีเห็นบ่ จังซั่นแล้ว นี่แหละขนาดผู้หลักผู้ใหญ่ บ่มีคุณธรรมแล้วเบิดความเป็นคน บ่มี แนวให้น่าเคารพนับถือแล้วถ้าคนเป็นจังซั่น จังซั่นแหละบ่ เข้าใจว่าตัวเอง มาเป็น ตัวแทนของชาวบ้านหรือเป็นอบต.หรือเป็น นายกก็สร้างเป็นสสเป็นอบจ.ก็สร้าง เข้าใจว่าตัวเองเข้ามาเพื่อสิทำประโยชน์ให้แก่ประชาชนนั่นบ่แม่นเด้เขาไปหากินแต่เจ้าของโกงหนักกว่าเก่าอีกเด้ เลวระย่ำยิ่งกว่าเก่าที่มันอยู่หาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาโดยเฉพาะละมันอีก เพราะว่ามันกินเงินภาษีประชาชน กินเงินนำคนทุกข์คนยากนี่แหละ พวกข้าราชการลักษณะนี้ หรือลักษณะใดก็ช่างรวมเบิดโลด พวกนี้ไปปล้นคนจนไปแจกคนรวยจักว่า บ่แม่นโจรบ่แม่นเสือ พวกเสือนี่ปล้นคนรวยไปแจกคนจน จักว่าล่ะ มันเป็นจังซี่อยู่แล้วล่ะ แต่แจกคนรวยตัวมันเอาใจผู้มีอำนาจกว่าเอาใจคนรวยกว่าแม่นบ่ล่ะเอิ้นว่าปล้นคนจนไปแจกคนรวย ทั้งเบิดในประเทศนี่ในโลกนี่ล่ะ บ่ได้ว่าแต่หม้องใดหม้องหนึ่ง ทั้งเบิด ทำเพื่อพี่น้องประชาชนบ่แม่นทำตัวมันเองเลยเพื่อตัวมันเองล้วนๆเลย แล้วก็เอาได้หลายกว่าเก่าอีก แม่นบ่ล่ะ คือจังเฮาสิเฮ็ดถนนหนทางบางหันบางนี้ที่เฮา ได้มาจากความศรัทธาเขาศรัทธาในพุทธศาสนาเขาศรัทธาในพระธรรมคำสอน เขาก็อยากทำบุญอย่างเช่นว่า เรียกว่า หนี้แผ่นดินจังซี่เฮาบอกว่า เฮ็ดถนนหนทางปลูกต้นไม้เป็นการใช้หนี้แผ่นดิน มันมีหลายอย่างคำว่าหนี้แผ่นดิน บางพวกที่เคยเป็นข้าราชการโกงเวลาหรือเอาเด็กน้อยไปใส่หรือเอาทหารตำรวจไปใส่ที่ใหญ่ขึ้นมาแน่ หลายอย่าง เออคิดนึกได้แล้วเออเพิ่นพาชำระหนี้แผ่นดินเลยเฮ็ดตัว หนี้แผ่นดินคือการสร้างถนนหนทางนี่ หนึ่งปลูกต้นไม้นี่ขุดบ่อน้ำนี่ ตลอดทั้งสร้างโรงพยาบาลและสาธารณะต่างๆอันเป็นประโยชน์ ศาลาพักร้อนไปจังซี่ สร้าง โรงพยาบาลหรือ ตึกสงฆ์อาพาธหมู่นี้เรียกว่าใช้หนี้แผ่นดิน หนี้สงฆ์ก็อย่างหนึ่งหนี้แผ่นดินก็อย่างหนึ่ง เขาร่วมบริจาคมาเฮามีเงินเฮาพอเฮ็ดได้สร้างได้ เฮ็ดให้ซื่อๆโดยบ่ได้ไปผ่านผู้ใด เออ ก็หวงไว้เด้บัดนี้หวงไว้หยัง หวงไว้ ถ้าไปเขียนเอางบ มากินเจ้าของเอง มันจะเป็นแนวนั้น บ่ให้เฮ็ดบ่ให้สร้างว่ะ บ่แม่นหน้าที่ว่าซั่น นี่แหละ หวงไว้ถ้า ไปขอเขียนเอาเงินงบมาแล้วมาแบ่งกัน ถนนเขาว่าเทเจ็ดเส้นสิบเส้นจังซี่มันก็เจ็ดตะขอบ ส่วนทางกลาง เส้นหนึ่งสองเส้น เขาเดียวบ่พอปีร่อนเบิดแล้วพังเบิดแล้ว นี่แหละ จังว่า คำว่าพัฒนาประเทศ คำว่าเพื่อประชาชนนี่มันเพื่อแบบใด พัฒนาประเทศถ้าจิตใจพวกเจ้าบ่มีศีลธรรม บ่รู้จักหิริโอตตัปปะ บ่ย้านบาปบ่เกรงกลัวต่อบาป บ่มีความเคารพนับถือบุคคล อันควรน่าเคารพนับถือคือพระพุทธเจ้า คือธรรมะที่เพิ่นแสดงออกมาหรือพระสงฆ์ที่เพิ่นนำพาคน สร้างคุณงามความดี บ่มีผู้ใดเสียสละได้เท่าพระสงฆ์ดอก เทียบกันโลดหน้า ภาษานอนอยู่เฮือนหาอยู่หากิน ยิ่งพวก ที่ว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งนั้นเวลาลูกเจ้าของทำผิดมามันปกป้องไว้ตัว มันเอาเปรียบคือหยังนี่กว่าปกป้องไว้ปกป้องน้ำหมู่พวกพร้อมบ่ให้มีความผิดพร้อม นั่นแหล้วคำว่าเจริญมันอยู่ไสล่ะ คำว่าเจริญน่ะ ถ้าจิตใจของคนบ่เจริญนั่นอิหยังก็บ่เจริญดอก บ่มีคำว่าเจริญเกิดขึ้นได้ความว่าเจริญของโลกต้องเจริญด้วย เมตตา ถ้าเรารักตัวเองจริงๆแล้วนี่เราก็ไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ไม่ให้เดือดร้อนให้เสียหายนี่มันต้องเจริญด้วยอันนี้ กรุณา ช่วยเหลือแบ่งปันเท่าที่ทำได้เท่าที่มีตามเหตุตามปัจจัย ตามสถานการณ์ช่วยเหลือแบ่งปัน บางคนบ่มีเงินซอยก็ใส่กำลังก็ได้หรือใส่สิ่งใส่ของอย่างใดอย่างหนึ่ง มุทิตาไม่อิจฉาริษยาอุเบกขาวางจิตเป็นกลางให้มันเป็น ใส่ชีวิตก็เป็นกลางอย่าสุดโต่งไปทั้งสองส่วน นั่นแหละ มีโลกเจริญต้องเจริญแบบนี้บ่แม่นเจริญด้วยวัตถุบ่แม่นเจริญด้วยเอาหมู่พวกหลายๆเอาคนหลายแต่ว่าบ่รู้จักว่าอันใดผิดอันใดถูก อันใดที่เป็นประโยชน์อันใดที่ไม่เป็นประโยชน์แต่ว่านี่มันเข้าไปเพื่อหยังประโยชน์ตนล้วนๆหวงมองหันไว้หวงมองหีไว้แพงไปแต่ เขียนงบประมาณแต่ของเอง สมมุติว่าได้มาล้านหนึ่งสร้างอยู่ดอกหมื่นเดียว นั่นแล้วนั่นสั่นแล้ว มันไปไส กินหินกินอิฐไปล่ะแบ่งปันกันไปล่ะ ข้ากูยกมือมึงยกกูได้เด้อนั่นนี่เด้อเส้นกูได้เด้อนะ ประเทศไทยเฮานี่ถ้าบ่มีการโกงกินเอาทองคำเฮ็ดถนนก็ได้ เอาทองคำเฮ็ดถนนก็ได้ ถนนทุกสายนี่ปูด้วยทองคำก็ได้ ถ้ามีความซื่อสัตย์ล่ะ นี่แหละจังว่ามันบ่เจริญเพราะว่าจิตใจบ่เจริญเพราะว่าอย่างธรรมะคือความจริง ของทุกชีวิตนี่แหละที่พระพุทธเจ้านำมาแสดงเป็นเครื่องคุ้มครองโลก เมื่อบ่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นเครื่องคุ้มครองโลกแล้วก็มันก็มีแต่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวของตัวเอง แม้นสิแก่หมู่พวกก็เห็นแก่ตัวตัวเองคือเก่านั่นแหละ จังซั่น บ่มีผู้ใดสิเสียสละได้ยิ่งกว่าในพุทธศาสนาดอก พุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าเป็นต้น บ่ได้แม่นคนทุกข์คนยากเด้ล่ะเพิ่นเพิ่นสละ ทรัพย์สมบัติส่วนตัวให้เบิ่งเพิ่นสละครอบครัวให้เบิ่ง ขุมทองขุมทรัพย์ทั้งสี่ ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งก็ มหากษัตริย์คักๆจักรพรรดิเขาคักๆนี่แล้วคือสละออกมาได้ เพื่อสินำมาว่านี่โลกมันเจริญเจริญด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คือความเห็นอกเห็นใจ ดูถ้ามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วมันก็อยู่นำกันแบบสันติตัว เป็นบุญภายนอกสงบภายนอก บุคคลบ่ เอาเปรียบ บ่แข่งแย่งบ่ชิงดีชิงเด่นกัน เนี่ย ซอยเหลือกันนั่นนี่นี่เด้อันจะเจริญภายนอกเออ คำว่าเจริญภายนอกก็ย่อมออกจากเจริญภายใน เจริญภายในพัฒนาตัวเอง เห็นความทุกข์ของเจ้าของกับความทุกข์ผู้อื่นเป็นเหมือนกัน บ่มีผู้ใดต้องการให้ผู้ใดผู้หนึ่งมารังแกเบียดเบียนเจ้าของเองบ่เอาเปรียบเจ้าของเองดอก วันนี้เจริญภายในได้แล้ว ภายนอกมันก็เจริญออกมาเอง โดยการกระทำโดยคำพูด ทำให้ดู จังว่า ถ้าเสื่อมก็เสื่อมภายใน คือใจของคนบ่รับความจริงใจของคนคนเห็นแก่ตัว จังซั่นพุทธเจ้าเพิ่นเฮ็ดซุมื้อนี้มันบ่ได้เคารพหยังหรอกแหละถ้าบ่มีผลประโยชน์อะไรมันบ่เอาแม้กระทั่งกับวัด กับวัดกับว่ากับพระสงฆ์องค์เจ้าว่าถ้ากูได้เงินเอาเบิด เอาเบิด <coughs> สร้างวัดก็ยาก อยากเอาแต่เงิน สำนักใดก็อยากเอาแต่เงินเนาะ แม่นเบิดนั่นแหละ ธรรมดาว่ะนี่คือความจริงที่คนทั้งหลายโลกบ่รู้เนาะ เออ จะคิดจินตนาการสวยงามไปเด้อความจริงไปให้หม้องใดเซ็นถ้าบ่ได้เงินก็บ่อยากเซ็นบ่อยากเอา เห็นบ่ล่ะ สำนักใดก็สร้างแม่งเด้ เรื่องสั้นเด้ถ้าบ่มีเงิน บ่เซ็นกูเป็นยากกูเป็นบ่มีเวลาจักมันไปเฮ็ดแม่มันหยังอยู่แต่ละอันแต่ละอย่างเนาะ บ่มีเวลาบัดไปอยู่นำลูกนำเมียมันคือมีเวลา มันเห็นแก่ตัวแบบไปหากินเหล้าบางหันนี่คือมีเวลา เนี่ยจังว่า ค่อยๆประกาศให้โลกรู้เอาไปเลย แหละถึงสั้นแหละ ศัตรูของเฮาก็คือ ความเห็นแก่ตัวเด้อ นี่บ่แม่นผู้อื่นดอก ถ้าเฮาสละความเห็นแก่ตัวเฮาออกได้เบิดแล้ว นำความจริงออกไปแสดงให้เขา ให้เขาได้รู้นะ กรรมมันบ่หนีไปไหนดอกการกระทำมันอยู่ในใจของเจ้าของเองผู้ใดโกงมาเท่าใดก็ค้างไว้อยู่ในใจนี่ตัวบ่ได้น่า โกหกผู้อื่นไม่ได้ไอ้โกหกผู้อื่นได้อยู่แต่โกหกตัวเองไม่ได้เลย เพราะความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย สัจจะนี่มันมีอยู่ในนี่แล้วความจริงของโลกความจริงของชีวิตเจ้าของเองโกงมาเท่าใดรู้นะ ผิดแบบใดก็รู้คนเฮามันรู้จักผิดรู้จักถูกอยู่เด้แต่ว่ามันค่าหยังความเห็นแก่ตัว นั่นละหม่องมันค่า นั่นแหละ แต่ผู้มีอำนาจ ลูกถูกรังแกมันไปฆ่าเขาตายก็ได้ตัวมันธรรมดาเด้ผู้มีอำนาจ สั่นแล้ว นั่นแหละโลกมันจึงอยู่กันเพราะว่ามันขาดศีลขาดธรรม เมื่อโลกขาดศีลขาดธรรมแล้วก็เป็นอันว่า มันก็ฉิบหายทั้งเบิดนั่นแหละบ่ผู้ใดผู้หนึ่งดอก ฉะนั้นพวกเฮาจึงหาวิธี เน้นเข้ามาหาตัวเองพวกเฮา สำคัญที่ฐานที่ตั้งของจิต ตั้งไว้ที่ฐานในความรู้สึกโตนั่นแหละกายเวทนาจิตเดี๋ยวเฮาก็เห็นธรรมโดยความเป็นอนิจจังอนัตตาเองดอกนะเพราะ
ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถ
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสธีภวันตุเต